ในกระบวนการซักเบาะพรมนะครับส่วนที่เบาะเป็นหนังเนี่ยเราจะใช้มือฟอกนะฮะแล้วก็น้ำยาซักพรม พี่ใหม่โชว์น้ำยานิดนึงครับ น้ำยาโอเคตัวนี้นะฮะ จะมีรูปม่านมีรูปผ้าม่านมาเลยครับส่วนเพดานเนี่ยพี่ใหม่ลองทำท่าฉีดนะฮะ ตอนนี้เราจะฉีดใส่ผ้าแล้วก็ลูบไปบริเวณที่ บนเพดานต้องไล่เป็นหน้าๆนะครับไม่งั้นมันจะด่างแล้วก็ไม่เท่ากัน นะฮะ ฉะนั้นในเพดานนี้เราจะไม่ฉีดน้ำยาหรือเอาเครื่องดูดเพราะว่าบางรุ่นมันจะ ย้อยตกท้องช้างนะ
ดูสิ
นี่คือสิ่งสกปรกที่เราลูบมาได้นะฮะ เดี๋ยวต้องไล่จากที่สูงลงนะฮะส่วนเพดานเนี่ยนะฮะตอนนี้เราทำสาธิตตัวอย่างบริเวณเบาะนะครับ เราจะเห็นว่า ภาพด้านซ้ายมือของผู้ชมเนี่ยฮะ เริ่มสะอาดด้านขวาเนี่ยดำนะต่างกันเลยนะฮะดูนะฮะ เห็นไหมครับ บริเวณที่โดนเขม่าควันพวกนี้นะฮะหรือว่ามลภาวะคราบฝังลึกเนี่ยจะติดชัดแต่เราซักง่ายครับ
ได้ละกูหยิบได้ละ กินน้องชี้ไหม
ตอนนี้เจ้าหน้าที่ของเราได้แปรงนะวุฒิได้แปรงแล้วทำต่อเลยครับวุฒิทำต่อไปด้านขวาเลยดำๆ หรือบางครั้งเราอาจจะใช้น้ำยาอเนกประสงค์เชฟนะฮะผสม2ฝาต่อน้ำครึ่งถังนะฮะแล้วก็ใช้แปรงชุบขึ้นมาแปรงแบบนี้นะฮะที่เจ้าหน้าที่กำลังทำอยู่
กูมาปีนี้เนี่ย
สำหรับหนังสีดำนะครับห้ามแปรงแล้วก็ห้ามขัดนะฮะเพราะว่ามันจะขึ้นขาว
จะชามบีมาจะชามอะไรเนาะ
แล้วก็ด่าง
ละพง
อันตรายมากพยายามใช้ผ้าหรือฟองน้ำฉีดน้ำยาซักพรมแล้วก็ลูบ นะครับเพราะว่าเบาะสีดำนี้จะไม่เห็นคราบฝังลึก ตอนนี้เราเห็นว่าเจ้าหน้าที่กำลังแปรงสิ่งสกปรกนะลอยตัวมาแล้วจะใช้ผ้าซับนะฮะส่วนนี้ หนังกลับหรือหนังที่ฟอกสีแดงสีเหลืองนะฮะสีฟ้าพวกนี้นะฮะต้องระวังเพราะว่าเราแปรงแล้วจะขึ้น เกิดอาการแตกร้าวหรือว่าย่นหรือว่าสีไหม้หม่น ดำๆได้นะฮะต้องระวังในเจ้าหน้าที่เราใช้ผ้าเช็ด เดี๋ยวพลิกผ้าหงายผ้าอีกด้านหนึ่งมานะฮะดำไหมฮะ ผู้ชมดูนะฮะผ้าจากสีเหลืองนี่เป็นคราบเลย เจ้าหน้าที่ลองแปรงส่วนบนครับ เดี๋ยวเราแปรงด้านบนนะฮะปีกขวาของเบาะนั่งด้านซ้ายนะฮะ เบาะนั่งหน้าซ้ายนะฮะเราจะเห็นว่าเป็นคราบเขม่านะฮะดูนะฮะ จากแนวบนนี่ยาวลงมาเลยนะฮะนี่เจ้าหน้าที่กำลังแปรงนะฮะดำมาก สำหรับลูกค้าหรือว่าพนักงานใหม่ท่านใดที่ไม่เคยเห็นวิธีการทำงานหรือแปลงเบาะหนังแท้แบบนี้นะฮะ
ရေချိုးပြီးတော့
เราจะคิดว่า
ဒီမှာ တကယ်တော့ ဒီမှာကိုကြီး
เมื่อเราไม่มีความรู้ก่อนหน้านี้เราจะรู้ว่าเอ้ยมันยากนะ
တ ဝဲတော့ နော် ဒီတဝဲ လောက်လိုက်ဒီ တချမ်း တဝဲ တပြေးမှတော့တပိုင်း
เอ้ยมันแปลงยังไงนะ เคล็ดลับนี่ง่ายมากนะครับเราใช้น้ำยาสูตรน้ำเนี่ยสเปรย์ฉีดไปบนพื้นผิวหนังที่มีคราบฝังลึกแล้วเราก็ใช้แปรงขนนุ่มนะฮะ วุฒลองหงายแปรงสิครับเอามือดีดแปรงนะขนมันจะนุ่มมากเห็นไหมฮะ แปรงต่อเลยครับตัวนี้ก็ไปขยี้พวกคราบฝังลึกที่ลอยตัวอยู่บนหน้าหนังแท้นะฮะ ฉะนั้นการแปรงเบาะหนังเนี่ยมันจะมีลายตะข่ายของหนังอยู่ นี่เราต้องสังเกตบางทีหนังบางทีมันพ่นสีมานะฮะ paint repair มาใหม่ต้องระวัง สีอาจจะหลุดหรือว่าลอกล่อนได้บางทีมันอาจจะมีลักษณะดำๆเนี่ย โอ้โหดูดิฮะเนี่ยเจ้าหน้าที่เราถูจากเพดาน นี่อาจจะเปิดกระจกขับหรือว่าสูบบุหรี่นะฮะ ดำมากนะฮะเจ้าหน้าที่เราถูจากส่วนด้านบนนี้นะครับฉะนั้นไล่เป็นหน้าๆไปนะฮะพี่ใหม่ไม่งั้นมันจะด่าง ไล่เป็นที่ๆนะฮะให้เสร็จเป็นที่ๆไม่งั้นเดี๋ยวด่างหมดเลย มั่วเลยไม่ได้ต้องไล่เป็นที่ๆไปเอาตรงไหนก็ให้มันเสร็จก่อนแล้วก็ไล่เป็นแท็กเป็นโซนมา
อะไรอีกจัดการกันจัดการมาแล้ว เราใหญ่ เราใหญ่
พี่ใหม่ดูลูกค้าข้างหลังนิดนึงครับติดต่ออะไรครับสวัสดีครับ สอบถามได้นะครับ เอาเป็นที่ๆนะโอให้เสร็จเป็นที่นะ เอาทีดำไหมฮะโอขอดูภาพเมื่อกี้นี่ดำไหมฮะ โอ้โหดำมากนี่โอกำลังแปลงนะครับดำมาก โอนี่เพิ่งมาจากฟินแลนด์นะครับเพราะว่าไปเรียนเรื่องขัดสีซักพรมที่ฟินแลนด์มา วุฒินี่มาจากอัฟกานิสถาน ไปซักรถทหารมานะฮะ ดำมาก ดังนั้นรถซักเบาะพรมคันหนึ่งนะฮะถ้าเรามีเจ้าหน้าที่สักสองท่านเป็นสุภาพสตรีเนี่ยก็ให้เขาทำไปเลย อย่างเบาะหนังนี่ไม่น่าจะเกินชั่วโมงนะฮะเบาะหนังเนี่ยถ้าผ้านี่ก็เสียเวลาใช้เครื่องดูดเป่าอีกกว่าจะไปตากแดดกว่าจะใช้เครื่องเป่าร้อนแห้งใช้เวลานิดนึง งั้นถ้าแบ่งงานได้ลงตัวก็จะเยี่ยมเลยนะฮะ
โอเคไหม
เสร็จแล้วก็รถไปล้างมาเคลือบเบาะให้ลูกค้าด้วย
อืม พี่จะมาเสที่ก็มาเล่าเลยเนาะ เนาะ เอาเนี่ย พี่จะมาแชร์
เนี่ยโอทำ ดำ
สวยป่ะสีนี้
อืม
นี่ยาง ก็คือนะแต่ยังไม่ได้ขาย
แต่ว่ามาทดสอบตัวนี้ก่อนเลย ฮะ5 บาทล้านตัวนี้คนหนึ่ง3 ปีแล้วเนี่ยว่า ถึงป้านาไปกินข้าวใช่ไหม
เห็นชัดมากเลยอะ บ่อดำๆ